สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เรากำลังจะไป Oslo กันค่ะเพื่อนๆ จะไปซื้อตั๋วก่อนค่ะ น้ำตกอยู่ท่าสถานีรถไฟค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ส้ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ We are going to Oslo.
Oslo.
Oslo. <laughs> We waiting for the
The bus.
bus. Yes,
Bus.
bus. <laughs> รอรถเมล์กันค่ะเพื่อนๆ เป็นแถวเลยค่ะ นั่นค่ะ
Ja, det var så jævlig
บรรยากาศดีก็เลยจะหาความสุขนิดหน่อยค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ ลงรถเมล์ต่อรถไฟค่ะเพื่อนๆ เข้า Oslo เลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึง Oslo แล้วค่ะ ลงจากรถไฟค่ะ พอขึ้นรถเมล์แล้วต่อรถไฟ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีและคนก็เยอะค่ะ Oslo ค่ะ ตอนนี้ก็ถึง Oslo ค่ะ ออกมาจากสถานีรถไฟค่ะเพื่อนๆ
You got it all inside of you. Feel it to be true.
แดดร้อนน่าดีเลยค่ะเพื่อนๆ แดดร้อนร้อนหน้าผากค่ะ นั่งพักผ่อนกันค่ะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ ไปต่อ คุณแฟนไปก่อนเลยค่ะ นู่นรออยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs>
When you dance, I'm in the groove.
อยู่นู่นค่ะ
You make me move.
ตลกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นเด็กชายน้อยๆยืนเล่นไข่เสืออยู่ค่ะ ดูตลกดี ยายเป็นหัวเราะไม่ได้ค่ะ ต้องยืนรอคิวให้เขาไปก่อน <laughs> อดหัวเราะไม่ได้ ตลกจริงๆค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะเด็กน้อยคนนั้น ยายเป็นจับมั่งเป็นยังไง เห็นเขาจับอยากจับมั่ง <laughs> ตลกดีค่ะเพื่อนๆ ไปดูข้างหน้า เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย มาตรงนี้เจอเด็กน้อยอีกแล้ว เอ๊ะ บุญสัมพันธ์กันหรือเปล่าเนาะ <laughs> ชาติที่แล้วสงสัยเรารักเสือตัวเดียวกันเนาะ เด็กน้อยเนาะ
Dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
บรรยากาศกลางเมืองคนเยอะมากเลยค่ะ มองจากนี่ก็เห็น คือราชวังค่ะเพื่อนๆราชวังของในหลวง ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all.
นี่ก็เป็นรัฐสภา ของเมืองหลวงกรุงOslo อันนี้ด้านหน้าค่ะ ตึกสวยงามมากเลยค่ะ ยายเพ็ญก็มัวแต่ถ่ายวิดีโอถ่ายนั่นถ่ายนี่ คุณแฟนก็ยืนเท้าสะเอวรอค่ะ รอตรงนั้นตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ต้องนั่งรถชมเลยค่ะ อันนี้ก็คือ รถ sightseeing ค่ะ มีหลายคันค่ะเพื่อนๆ หน้าหนาวเขาจะ ปิดอย่างนี้แหละค่ะ คือปิดหลังคาค่ะ แต่ถ้าหน้าร้อนแดดดีฝนไม่ตก เขาก็จะเอาหลังคาออกค่ะเพื่อนๆ พอเอาหลังคาออกแล้วชมได้สวยงามมาก นี่ก็คือหน้าราชวังค่ะเพื่อนๆ เดินเล่นค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปนั่งจิ๊บแล้วก็เดินต่อค่ะ